ก็จะประมาณนี้นะครับที่เราตัดไปนะครับตัดเพื่อเป็นรูระบายน้ำนะครับ สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะฮะครูใหม่นะครับกับช่อง QOOMAISTUDIO นะครับวันนี้เรามาทำอะไรนะครับวันนี้เราจะมาทำบ้านต่อนะครับใน EP ต่อๆไปนะครับ EP นี้เราจะทำอะไรนะครับ EP นี้เราจะทำการปูกระเบื้อง เคาน์เตอร์ห้องน้ำนะครับเคาน์เตอร์อ่างล้างหน้าแล้วก็ เคาน์เตอร์ที่เป็นแบบไว้วางของที่ห้องน้ำนะครับเดี๋ยว เราจะให้ดูนะครับว่าจะปูกระเบื้องแบบไหนนะครับนี่นะฮะกระเบื้องที่เราจะใช้ปูเป็นพื้น top นะครับ ตอนนี้เราก็ได้ทำการวัดนะครับ วัดเจาะรูนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนอันนี้ จะเป็นคลิปต่อไปนะครับ กระเบื้อง ผนังนะครับจะเป็นลายอย่างนี้นะครับนี่ถ้าทำด้วยกันเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ เคาน์เตอร์ที่เราทำนะครับก็ตอนนี้ก็ยังวาง ที่ฉีดก้นไม่ได้นะครับตอนนี้นะครับเพราะว่ามันยังต้องปูเบื้องก่อนแล้วค่อยเจาะนะครับ นี่กระจก ก็ขั้นตอนแรกนะครับเราต้องเอากระเบื้องไปตัดก่อนนะครับตัดเสร็จแล้วเราก็จะเอามาปูนะครับเราจะปู top ด้านบนของอ่างล้างหน้าก่อนนะครับเพื่อเรา จะใส่เขาเรียกอะไรอ่างล้างหน้าแล้วก็ก๊อกน้ำนะครับนี่นะครับตัวอ่างล้างหน้า นะครับตอนนี้ที่เราตัดไปนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับที่เราตัดไปนะครับตัดเพื่อเป็นรูระบายน้ำนะครับ เดี๋ยวจะเอาไปวางนะครับนะครับตอนนี้เราก็จะมาดูนะครับหน้างานของเรานะครับคือตัวนี้นะครับตัวเคาน์เตอร์นี่ อาจจะเห็นนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวกล้องมันแพนสูงนะครับไม่เป็นไรนะครับก็คือที่ไปตัดกระเบื้องมาเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาลองวางดูก่อนนะครับก๊อกน้ำที่เราใช้นะ ก๊อกน้ำเป็นแบบนี้นะฮะนี่ ดู modern นิดนึงนะครับแต่ยากนะครับยากสำหรับการติดตั้งนะครับเพราะว่ามันเป็น ติดกับพื้นนะครับซึ่งเราเจาะปูนนะครับ เราก็ต้องเจาะให้ใหญ่เพื่ออะไรนะครับเพื่อให้เราเอามือนะครับล้วงเข้าไปได้นะครับ อันนี้วางรอนะครับ ต่อไปเราก็จะเอาตัวอ่างล้างหน้านี่นะฮะอ่างล้างหน้าของเราวาง วาง mark ไว้นะครับ ซึ่งผมได้วางไว้ตรงนี้ mark แล้วประมาณนี้นะครับ อ่างล้างหน้าก็อยู่ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นก๊อกน้ำจะอยู่ประมาณนี้ โอเค สวยงามนะครับ นี่ฮะมันก็จะประมาณนี้ เราก็จะ mark ไว้นะครับ ตัวกระเบื้องเราเอามาปูแล้วนะครับ นี่นะฮะเราจะ mark ไว้ก่อนนะครับว่า กระเบื้องอยู่ประมาณนี้นะครับ องศาได้ไหมนะครับ มองรอบๆนะครับ ด้านหน้าด้านข้างกำลังดีนะครับเดินมององศานะครับ เราจะจับแบบบ้านๆเลยนะเรา โอเค ได้ครับ เดี๋ยวก็ปูกัน นะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการปูแล้วนะครับ นี่นะฮะ ปูไป4แผ่นก่อนนะครับ ปูเป็น top ของ เคาน์เตอร์นะครับ ให้ดู นี่นะครับ ผมก็ทำการปูเป็น top ไปแล้วนะครับ อันนี้นะฮะตรงนี้เจาะรูน้ำทิ้งนะครับ อันนี้รูก๊อกนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องทำการต่อท่อนะครับ เดี๋ยวก็ มาดูกันครับ ก็นะครับ EP นี้เราก็ได้ทำการปูนะครับ ตอนนี้ปูกระเบื้องนะครับ ตรงเคาน์เตอร์ของเรานะครับ เคาน์เตอร์ห้องน้ำนะครับ แล้วก็วางอันนี้นะครับอ่างล้างหน้าแบบตั้งพื้นนะครับก๊อก ใส่เรียบร้อยครับใช้ได้นะครับนี่ฮะ น้ำแต่ท่อข้างล่างยังไม่ได้ใส่เดี๋ยวนี้คลิปนี้เราก็จะทำแค่นี้ก่อนนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวเราจะต้องมาใส่ตรงนี้ใส่ตรงนี้ แล้วก็ปูผนังนะครับไปดูคลิปต่อไปนะครับสำหรับใครที่ชอบกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย